สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิว ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะครับ ซึ่งคันนี้ก็ เพิ่งใช้มาหนึ่งเดือนนะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ รุ่นสปอร์ต นะครับ คันนี้ขับนิ่มดีครับ ชุดแต่งก็เป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์ครับ กระจังหน้ามัดแต่ง จังหน้ามัดแต่งชุดแต่งวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์รอบคันนะครับ ครับ แม็กก็เป็น แม็กออกมาจากศูนย์นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ ขอบยี่สิบ ขนาดยางก็จะเป็น สองหกห้าทับ ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นสีขาว แลบหลังคาดำนะครับ มือจับเปิดประตูก็เป็นดำด้านนะครับ หลังคาก็เป็นแลบดำด้านครับ เป็น แถมมาจากศูนย์นะครับ ศูนย์เขาตกแต่งมาให้แบบนี้เลยครับ ออกจากโคราชนะครับ ย้อนแสงนะครับ คันรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น ประตู ท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปดูภายในกันครับ โอ้ ตอนนี้บ่ายสามนะครับ แดดแรงมากเลย เดี๋ยวผมกำลังหาคนถือกล้องให้อยู่นะครับ ผมจะรีวิวภายในให้เพื่อนๆได้ดูครับ คันนี้ก็ผมใช้เองครับ ผมเพิ่งออกมา ออกมาได้หนึ่งเดือนครับ รีวิวให้ดูครับ เผื่อใครสนใจ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราดูมุมไกลกันด้วยนะครับ เต้มาถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าที่ร่มนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันร้อนครับ เดี๋ยวเราหาที่ร่มๆมารีวิวกันก่อนนะครับ ถือนิ่งๆเลย ถือ ตามพี่
เดินไปตามเลยเนี่ย น่ารักไปนะ ยังไงวะ ยังไงวะ ต้องให้เดินตามไหมเนี่ย ให้เดินตามไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในกันนะครับ นะครับภายในเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ ส่องแอร์หลังให้ดู นี่นะครับแอร์ครับ มีทั้งแถวสองแถวสามก็มีนะครับ ถ่ายให้ดีกว่า ส่วนเบาะ ต้องยืนตรงนี้
อ่าฝั่งนี้นะ
ส่วนเบาะนี้ก็ปรับเอนได้ครับ ได้ประมาณนี้ครับ นั่งสบายครับ นี่ครับ มีที่ เขาเรียกว่าอะไร ไว้เสียบชาร์จแบตนะครับ เสียบตรงนี้ครับ ชาร์จแบตอันนี้ก็ปรับแอร์ครับ ปรับแอร์แถวหลัง แถวสองกับแถวสาม แล้วก็วิธีพับเบาะเข้าแถวสามนะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดู ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็วิธีพับเบาะไปแถวสามมันจะพับได้แบบนี้ ครับ มันจะมีคันโยกตรงนี้ เห็นไหม
อืม
ดึงขึ้นครับ แล้วก็ต้องเหยียบขึ้นไป เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งแถวสามให้ดูนะครับ ก็นั่งได้จริงครับ ยกเบาะขึ้นก่อน ส่องให้ดูหน่อย
ส่องไหน ไม่รู้เนาะ
นี่ครับ พอนั่งได้อยู่ครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็จะนั่งโอเคครับถ้าเป็น คนใหญ่คนโตก็อาจจะอึดอัดครับ ออกไงอ่ะ แล้วก็ เบาะ เบาะฝั่งคนขับไอ้ฝั่งผู้โดยสารครับก็จะเป็นระบบแมนนวลอยู่ครับ ครับเข้าครับ
มองไม่ค่อยเห็น
มันไม่ใช่ไฟฟ้าแบบ ผู้ขับขี่ครับ มันเป็นระบบแมนนวลอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างครับ แต่ที่พักแขนของแถวสองนะครับมันจะมี นี่ครับ ให้ใส่แก้วน้ำ จะมีให้เรา ถ้าเดินทางไกลๆคันนี้ ไม่ร้อนครับแอร์เย็นมากเลย เดี๋ยวเราดูข้างหน้าผู้ขับขี่นะครับ ผมอาจจะแบบทำคลิปไม่เก่งนะครับ ไม่ไม่เคยทำคลิป แต่อยากรีวิวให้ดูครับ นี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องรถก่อนนะ นี่ครับ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับเขาเรียกกี่ทิศทางครับ หกทิศทางครับ เบาะไฟฟ้าหกทิศทาง เบาะหนังสวยดีครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อปุ่มเปิดฝาท้าย ตรงนี้ก็ปรับกระจกมองหลังนะครับ อันนี้ก็พวกระบบไฟครับ ให้เปิดปิดออโต้อัตโนมัติก็ปรับได้ตรงนี้ครับ พวงมาลัยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม แรงม้าประมาณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิด เป็นเกียร์ สิบ สปีดนะครับ มีระบบ manual ระบบออโต้ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ อัตราเร่งที่ผมขับมาครับ อัตราเร่งดีครับ แล้วก็ประตูท้ายนะครับ เป็นแบบเอาขาเตะครับ นี่ครับ ผมใช้ขาเตะครับ ประตูก็เปิดครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ